ได้มา อือหืออือหือ อือหืออือหือ ครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านเจอกับผมแล้ว JACK REVIEW FISHING คลิปนี้นะครับมาเจอกันที่นา นะครับผมมาที่จังหวัดนครนายกมาตามหาปลาช่อนนะปลาช่อนนาที่นี่ได้ข่าวมันเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าใครจะไปจะมานี่คือได้ตัวแน่นอนแล้วนี้นะฮะผมมากับคันนี้ชุดเดิมตอนนี้ชอบมากผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวแล้วมันก็ใช้ง่ายสำหรับคัน บี พี โอ นะครับเมดูซ่าตัวนี้เป็นคันสไลด์ spinning ประกอบกับ Vanford ซี สองพัน เอส นะครับกับสาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะวันนี้ใช้เป็นเหยื่อค่ายพริ้มไอป้อง เจ อาร์ Jerry เจ อาร์ นะครับแล้วก็ Jerry สามจุดศูนย์ ยามาฮ่าปลาช่อนนะสวยๆวันนี้กันว่าผมจะได้สักกี่ตัวนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องนะ JACK REVIEW FISHING ด้วยเดี๋ยวไปลุยกันไป อืมกัดเลยทุกคนจะเป็นปลาช่อนป๊อกนะฮะ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวเล็ก เป็นแนวเนี้ย กัดทีเดียวแล้วหายนะ ไม่ป๊อกนะครับ ไซส์สวยเลย ทุกคน โอ้เข้าเบ้าตาตัวนี้ ให้ดูเหยื่อ นี่ ซองฟ้า ไอ้ป้อง เจ อาร์ นะครับช่อนตัวที่ยี่สิบหก ดูอย่างนี้ทุกคน เหมือนเดิมครับเลาะริมตลิ่ง นาสวยอยู่แปลงนี้ ดูดไม่โดน อยู่เลย เป็นไอ้ป้อง เจ อาร์ เหมือนเดิมตัวที่สามสิบ ช่อนนาตัวที่สามสิบ ขยับมาดูทุกคน อีกหนึ่งนาครับ คือนาสวยมากทุกคนแต่ว่า เหมือนเมื่อคืนฝนมันตกนะ แล้วมันก็แดงแทบจะทุกนาเลยครับ ถ้าใสๆหน่อยนี่สนุกแน่เลยครับ มันยังแดงๆอยู่ครับทุกคน แต่นาเยอะมากที่นี่ นาแบบ ติดติดกันเลยซอยหนึ่งก็แบบ ปลูกข้าวกันหมด นาเยอะมาก อืม กัดไม่โดนกัดไม่โดน ไหลมาไหลมาเนี่ย มันไล่แต่ไม่กัดทุกคน ไม่รู้เพราะนั่นแดงหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด <laughs> เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ เล่นเล่นอย่างนี้เลยเหรอ นี่ปลานะฮะผมใช้เป็นเหยื่อ เจอรี่ เจ อาร์ ครับพิมพ์ ยี่สิบเจ็ด นี่ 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 มันอยู่ตรงนี้แหละ Jack Review Fishing นะครับ คันที่ใช้คันสไลด์เมดูซ่า นะครับ พิมพ์สองนี้เหยื่อเป็นไอ้ป้อง เจ อาร์ เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ยี่สิบเก้าโอ้โหอ้วนตับเลย ยี่สิบเก้านะครับ ใหญ่ ใหญ่เลย ใหญ่เลย โอ้ทุกคนใหญ่เลย ช้อนนาช้อนนา โอ้ ยังใหญ่ ดันโลได้เลย เจอรี่ เจ อาร์ เอาเรื่องจริง นี่ครับเดี๋ยวดูไซส์ JACK REVIEW FISHING นะครับ กับคันเมดูซ่า คันสไลด์เมดูซ่า นี่นะครับ พิมพ์เจอรี่ อู้มีกัดอีกทุกคนแต่ว่าเหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อ โอ้ไอป้องนะฮะไอป้อง เจ อาร์ ดูไซส์ปลาดิ ตัวที่ยี่สิบแปด นะครับตัวนี้ตัวที่ยี่สิบแปดทุกคน ต้นดูครับเรียงนี้ทุกคน ไล่มานะ JACK REVIEW FISHING นะครับ คันมิรูซ่า นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น เหยื่อที่ใช้เป็นเจอรี่ สามจุดศูนย์ ยางยืด ปลาช่อนตัวที่สามสิบสองนะครับ ขยับมาอีกแปลงทุกคนลองดูครับแปลงน่าลุ้นอยู่ครับมันมีคลองติดตรงนี้ ลองดู ตีเลาะเหมือนเดิม ไล่มาเลย ไม้แรกไล่มาเลย ตัวไม่น่าจะโตนะ มันติด กอหญ้าเมื่อกี้ วิ่งมาโดดไปดิ ไม่เอาเลย เสียจังหวะไม่กัดเลย เดี๋ยวเราตีใหม่ครับเราตีที่อื่นไปก่อน เดี๋ยวกลับมาย้ำ ข้างในริมนู้นน่าลุ้น จะเดินลำบากครับน้ำลึกอยู่ อืม ได้มาได้มา กัดไม่โดนนะ ตัวไม่โตทุกคน มันก็จะกัดประมาณนี้ ว่าไง ว่าไง กัดบนฝั่งนะฮะกัดบนตะลิง มันกัดบนตะลิงนะแต่ผมปล่อยไว้ เออมันกัดผิวน้ำนะทุกคน ไซส์ก็จะประมาณนี้แหละ JACK REVIEW FISHING รายงานตัวนะครับ ตัวนี้เป็นปลาช่อนตัวที่สามสิบเอ็ด สามหนึ่งนะฮะ คันเมดูซ่านะครับ นี่โชว์ แพ็กเกจ นี่เหยื่อหายไปเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดู เหยื่อเข้าไปเลย นี่ ไอ้ป้อง เจ อาร์ นะครับปลาช่อนตัวที่สามสิบเอ็ด ทุกคนก็ครึ่งวันแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบจะเที่ยงกินข้าวก่อนนะข้างทางเลยนะ เดี๋ยวเราต่อผมไม่รู้ตรงนี้มันคือตรงไหนแล้วเข้าเส้นปลาจีนแล้ว นะฮะ ปลากัดดีหลุดไปเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลุยต่อทานข้าวกันก่อน ฝากท้องกับเซเว่น วันนี้ถือว่าได้ไซส์ดีทั้งนั้นเลย น็อกหมดแล้วผมไม่มีอะไรใส่นะทุกคน เดี๋ยวไปหาถุงแตะเอาข้างหน้านะกินข้าวก่อนครับ อุ้ย อะไรวะ แม่ง กัดแต่หางเหยื่อ <laughs> คนมันฉลาดมากเลย ไม่ยอมกัดเต็มๆ กัดแต่หางนะฮะ อะไรวะ รอบนี้ส่งแม่งแบบ ส่งเลย นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ ต้องส่งไม่ส่งนี่ ไม่อยู่ JACK REVIEW FISHING นะครับคัน เมดูซ่านะครับตัวนี้ตัวที่สามสิบสี่ บัตรนักกีฬาครับ ตัวนี้กินเอป้อง เจ อาร์ ตัวที่สามสิบสี่ เต็มปากครับเอป้อง เจ อาร์ อือหืออือหือ อือหือ โอ้โห JACK REVIEW FISHING คัน บี พี โอ เมดูซ่า ปานักกีฬา ตัวที่สามสิบห้านะครับ คนยกมาทั้งกอเลย นี่ฮะ ตัวที่สามสิบห้า โอ้โห กว่าจะกัด กัดแล้วก็เป็นแบบนี้ จะวัดไม่เข้า อืม โหไล่มาน้ำนู่นเลยทุกคน อะไรวะ เปิดเบ็ดเลยทุกคน ยังดูอ่ะ นะ มันน่าจะนอนอยู่ตรงนั้นพอดี มันน่าอยู่แล้วนะไม้แรก หลุดได้ไงวะ ได้มา ได้มา ไล่มา ไล่มา ตัวก็ไม่ได้ใหญ่แล้วอะ ไล่มาน้ำหนู JACK REVIEW FISHING ครับ คันเมดูซ่านะครับนี่ ช่อนตัวที่ยี่เออ สามสิบเท่าไหร่วะ สามเมื่อกี้สามหกอันนี้สามเจ็ดเหยื่อกระเด็นหายไปเลยไอ้ป้อง เจ อาร์ ครับตัวที่สามสิบเจ็ด โอ้โห ไล่มา ตัวเล็ก กัดไม่ค่อยเข้า <laughs> Jack Review Fishing นะครับ คันเมดูซ่านะครับปลาตัวที่สามสิบแปด ซองพิมพ์นะครับ กินไอ้ป้อง เจ อาร์ นี่ไอ้ป้อง เจ อาร์ ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ทุกคน วิ่งปุ๊บเข้ามากัดเลยฮะ JACK REVIEW FISHING นะครับ คัน ที่ใช้เมดูซ่า ตัวเมดูซ่านะครับ บัตรนักกีฬาพริมโหหลุดดีทุกคนขึ้นมาหลุดดีนะเหยื่อที่ใช้เอ่อเป็น ไอ้ป้อง เจ อาร์ นี่นะหลุดดีเลย ช่อนตัวที่สามสิบเก้านะครับสามสิบเก้า